สวัสดีครับ ผมสายพงษ์งามสนกิจ SE Senior Team Lead นะครับ ประจำบริษัทประเทศไทย และดูแลภูมิภาคเพื่อนบ้านเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนามครับ เอาละครับ ถึงช่วงแนะนำผลิตภัณฑ์กันแล้ว สำหรับในวันนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ผมจะแนะนำให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ ก็จะเป็น NetBackup เวอร์ชัน9 หรือว่า NetBackup 9 นั่นเองสำหรับใน NetBackup เวอร์ชัน9 เนี่ย เป็นเวอร์ชั่นที่เราพยายามจะออกแบบ ให้ ลูกค้าสามารถบริหารจัดการใช้งานมันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นั่นคือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 จะมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการใช้งาน ที่จะเอาไปต่อสู้กับภัยคุกคามต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภัยของ Ransomware ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ Disaster Recovery หรือแม้กระทั่ง การต่อยอดไปในเรื่องของการเอาไป deploy บน workload ใหม่ๆ อาจจะอยู่บน Cloud บนแพลตฟอร์มใดๆก็ตาม ที่อยู่บน On-premise Traditional Workload หรือ Application Database เป็นต้น ง่ายๆเลยนะครับ NetBackup เวอร์ชัน9 เราถูกออกแบบมาให้สอดรับกับการใช้งานของ Enterprise Environment จริงๆ แล้วไม่ได้เฉพาะ Enterprise ลูกค้าที่เป็น Enterprise เท่านั้นนะครับ เราสามารถใช้งานได้กับทุกๆ ลูกค้าที่มีในโลกนะครับ ความสามารถหลักใน NetBackup เวอร์ชัน9 ผมสรุปได้ 3 ความสามารถหลัก นะครับ ที่เป็น key สำคัญสำหรับ Product ตัวนี้ที่ชื่อว่า NetBackup เวอร์ชัน9 เรื่องแรกเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่ง่ายยิ่งขึ้น นะครับ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้งาน ที่จะสามารถต่อกรกับภัยคุกคามได้มากขึ้น และมีความ สามารถที่ ทำให้ท่านทำเรื่องของ Disaster Recovery ได้ดียิ่งขึ้นด้วย และสุดท้ายเป็นโซลูชันที่ flexible สำหรับทุกองค์กร ไม่ว่าคุณจะ adopt ใช้กับ workload ประเภทใดก็แล้วแต่ ที่อยู่บน Edge Core หรือว่า Cloud สามารถ adopt ใช้ได้ทั้งหมด ด้วยในแบบเวอร์ชัน9 เราเชื่อว่า นะครับ เราสามารถ protect ทุก workload ทุกสถานที่ที่ workload นั้นอยู่ ได้ทุก anywhere ว่าง่าย และ recover ได้ทุก data ที่เราได้ทำการ protect ไว้ นี่คือความสำคัญของ NetBackup เวอร์ชัน9 นะครับ ด้วย NetBackup เวอร์ชัน9 ความสามารถเด่น เรื่องหลักเรื่องแรก ที่จะนำพาให้ทุกท่านรู้สึก ตื่นตาตื่นใจกับโซลูชัน นี้ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ สำหรับใครๆหลายคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ NetBackup อยู่แล้วนะครับ ก็จะพบว่า NetBackup อาจจะมีเรื่องของรูปลักษณ์ รูปแบบการใช้งานที่ยุ่งยากและซับซ้อน ใน NetBackup เวอร์ชัน9 จะเป็นโซลูชันที่ง่ายขึ้น ดังจะเห็นได้จาก 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเรื่องของการบริหารจัดการหน้าจอคอนโซลของ NetBackup จะเป็นในรูปแบบใหม่เรียบร้อยแล้ว เรามาในรูปแบบที่เป็น Web Based Interface ซึ่งท่านสามารถจะเข้า Access ได้จาก Anywhere ทุกที่ในองค์กรของท่าน ทำให้ท่านสามารถบริหารจัดการการ Config หรือการ Backup และ Recovery ได้ดียิ่งขึ้น สะดวกสบายยิ่งขึ้น ง่ายยิ่งขึ้น เรื่องที่ 2 แบ่งประเภทของบุคลากรที่สามารถเข้าถึงระบบ Backup ได้ ให้เหมาะสมกับตามแต่ละประเภทของ Workload ไม่ว่าจะเป็น DBA Backup Admin Virtualization Admin หรือ Security บุคลากรเหล่านั้นสามารถ Access ตรงเข้า NetBackup Software โดยที่ในแต่ละบุคคลนั้นจะไม่สามารถเข้าถึงความสามารถที่บุคคลท่านอื่นสามารถทำได้อย่างนี้เป็นต้น จะทำให้ท่านสามารถบริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เหมาะกับกลุ่ม Workload เหมาะกับกลุ่มงานยิ่งขึ้น และเรื่องสุดท้ายสำหรับองค์กรที่ต้องการพัฒนา Develop UI หรือว่า API Veritas ได้ provide เรื่องของ API ในการใช้งานให้ทุกท่านสามารถไป develop รูปแบบการเข้าถึงระบบ Backup ตามความต้องการของแต่ละองค์กรที่มีนะครับ โดย API ที่เรามีให้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดเอาไป develop ได้เองนะครับ ซึ่งมีผู้พัฒนาจากหลากหลายองค์กรทั่วโลก ที่เรานำมารวมกันไว้ที่เรียกว่า NetBackup API เพื่อทำให้ท่านเอาไปใช้งานต่อยอดได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ ผมขอตอบคำถามในเรื่องของ NetBackup เวอร์ชัน9 สามารถต่อสู้กับภัยคุกคาม อย่างเช่น Ransomware ได้อย่างไร ในหัวข้อนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ ในยุคที่ทุกคนต้องการเรื่องของความ Enterprise หรือว่า Resiliency นะครับ Enterprise Resiliency เพื่อมาปิดแกลบที่เกิดจากภัยคุกคามต่างๆเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราสามารถ protect ข้อมูลได้อย่างครบถ้วน และสามารถ recover ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนเช่นเดียวกัน NetBackup คือคำตอบครับ ใน NetBackup เวอร์ชัน9 เราเพิ่มความสามารถที่จะช่วยทำให้ท่านสามารถมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการบริหารจัดการหรือว่า Data Protection มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มความสามารถให้ท่านสามารถรับรู้ได้ว่าเรา จะสามารถกู้คืนข้อมูล หรือจะสามารถทำให้ข้อมูลเราปลอดภัยจากภัยของ Ransomware ได้ยังไง เรื่องที่ 2 NetBackup เวอร์ชัน9 จะช่วยทำให้ท่านบริหารจัดการเมื่อยามที่ท่านโดนภัยคุกคามต่างๆ เข้ามาแล้วท่านจำเป็นต้อง recover ข้อมูลได้อย่างง่ายดายด้วย tool ที่ชื่อว่า Orchestration นะครับ และสุดท้าย NetBackup เวอร์ชัน9 ยังช่วยให้ท่านสามารถลดเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ที่อาจจะเกิดจากเรื่องของการ recover ข้อมูลกลับมาจากภัยคุกคามนะครับทำให้ท่าน make sure ได้ว่าข้อมูลเหล่านี้สามารถ recover กลับมาแล้วใช้งานได้จริงๆสำหรับในทุกๆองค์กรที่มองหาโซลูชันที่จะป้องกันภัยคุกคามจากภัยของ Ransomware ต้องเรียนว่าอย่างนี้ ทุกๆองค์กรจะต้องปฏิบัติตามกฎหลักของ Cyber Security นะครับ ที่เราเรียกว่า Cyber Security Framework นะครับ ซึ่งมันมีการ define ไว้อยู่แล้วจาก NIST ซึ่งหลักใหญ่ใจความของ NIST เนี่ยจะแบ่งด้วยกันอยู่ด้วยกัน 5 หัวข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Protect Detect Response นะครับ Recover และก็ Identify นะครับ ที่เป็น 5 Framework ในด้านของ Security แต่สำหรับหลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีคำถามเช่นเดียวกันว่า เอ๊ะ แล้ว Veritas มีโซลูชันอะไรเหรอ ที่จะไปทำตาม Cyber Security Framework นี้ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ Veritas สามารถทำได้แค่ 3 โซลูชันนะครับในเพื่อปฏิบัติตามกฎของหรือว่า Framework ของ Cyber Security เรื่องที่ 1 สิ่งที่ Veritas ทำได้ เราจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำ protection เราต้องมั่นใจว่า Data ที่เราทำการ backup เนี่ย protect ได้ทุกที่ มีเรื่องของ immutable storage ก็คือป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามา compromise มัน เขียนทับมัน และสุดท้ายต้องมั่นใจว่า Data Protection Solution ที่ท่านมีเนี่ยสามารถรองรับได้ทุก scale เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของ detection สิ่งที่ Veritas provide ให้ก็จะเป็นคล้ายๆ solution ในเรื่องของการ monitor เรื่องของพฤติกรรม เรื่องของการ monitor เรื่องของ behavior ในการใช้งานของ end user หรือว่า infrastructure รวมถึง backup solution ด้วยเช่นเดียวกัน และสุดท้ายใน NIST framework สิ่งที่ Veritas ทำได้ก็คือ เมื่อท่านเจอภัยคุกคามอย่าง ransomware สิ่งเดียวที่ทำให้ท่านอยู่รอดปลอดภัย ก็คือท่านต้องใช้โซลูชันในเรื่องของการ recover คงหนีไม่พ้นเรื่องของการ recover ในทุกๆ backup solution ทุก Backup Solution เหล่านั้นทำได้ทั้งนั้น แล้ว Veritas มีข้ออะไรที่แตกต่าง สิ่งที่ Veritas แตกต่างจากคนอื่นก็คือ เรามีโซลูชันในเรื่องของการทำ Orchestrated Recovery ที่จะช่วยทำให้ท่านง่ายยิ่งขึ้น สะดวกสบายยิ่งขึ้นคำว่าสะดวกสบายอาจจะไม่เห็นภาพ ให้จินตนาการง่ายๆ ท่านกดแค่คลิกเดียว สามารถ Recovery ข้อมูลใน Data Center ของท่านเป็นแบบ Sequential ตามอัตโนมัติ ตาม Workflow ที่ท่านได้ Predefine ไว้ นั่นหมายความว่า บุคลากรของท่านมีเวลาเอาไปทำอย่างอื่น เอาไปดูแลระบบงานอื่น Make sure ได้ว่าข้อมูลของท่านสามารถกู้คืนได้ง่าย ลดเรื่องของความเสี่ยงจาก human error ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ผมขอย่อยเพิ่มอีกนิดนึง ในเรื่องของ protection strategy ที่ Veritas มีให้ เรามีอยู่ด้วยกันแค่ 4 หลัก 4 หลักที่เรา provide ให้กับลูกค้านะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการ identify แล้วก็การเข้าถึงระบบที่เป็น data protection อันนี้เป็น key สำคัญสำหรับทุกๆองค์กรนะครับ เพราะต้องเรียนว่าอย่างนี้ ภัยของ ransomware เวลาจะเข้ามาโจมตี จะเข้ามาโจมตีโดยผ่านบุคคลภายในองค์กร ซึ่งถ้าเราไม่มีการกำหนดสิทธิ์จำกัดสิทธิ์ การเข้าถึงระบบสำรองข้อมูล นั่นหมายความว่าระบบสำรองข้อมูลของท่านก็จะมีความเสี่ยงไปด้วย สิ่งที่ Veritas provide ให้ก็คือมีโซลูชันในเรื่องของการทำ identify manage accessment การเข้าถึงระบบ backup เรื่องที่ 1 ในเรื่องของ protection เรื่องที่ 2 ถ้าท่านรู้สึกว่าการแค่ manage การเข้าถึงไม่เพียงพอหรอก สิ่งที่ Veritas provide ให้ก็คือ เรื่องของการทำ data encryption ในข้อมูลที่ท่าน backup เก็บไว้ทำให้มันปลอดภัยยิ่งขึ้น safe ยิ่งขึ้น และ secure มากขึ้น นั่นคือเรื่องที่ 2 เรื่องที่ 3 สิ่งที่ Veritas เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Data Protection มากยิ่งขึ้นก็คือ จะเป็นเรื่องของการทำ hardening Data Protection Infrastructure เหตุผลของการทำ hardening จะเป็นจุดล็อก จุดบล็อก เปรียบเสมือนเรากำลังทำในโหมดที่เป็น zero day ของ security ransomware ภัยคุกคามต่างๆ ไม่สามารถ attack เข้าไปได้ และเรื่องสุดท้ายเลยสำหรับบางองค์กรที่บอกว่าอยากจะได้โซลูชันที่ make sure ว่าข้อมูลที่เราเก็บไม่สามารถเขียนทับได้ ไม่สามารถ compromise ได้ Veritas ก็มีโซลูชันในเรื่องของ immutable นะครับ ซึ่งเป็นทั้งในโหมดที่เป็น immutable storage ด้วยตัว Veritas เอง หรือเป็น immutable image management ก็คือเข้าไปบริหารจัดการร่วมกับอุปกรณ์ที่ท่านมีก็ได้เช่นเดียวกัน นี่คือ strategy ในเรื่องของ protection ที่ Veritas provide ให้ เรื่องที่ 2 ในเทอมของ NIST ที่ Veritas ทำได้ก็คือเรื่องของ detection Veritas มีเครื่องไม้เครื่องมือที่นอกเหนือจากการ backup นะครับที่อาจจะเป็น Product ข้างเคียงของ NetBackup เวอร์ชัน9 นะครับซึ่งเราเรียก Product ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ว่า Insight นะครับผลิตภัณฑ์ในด้านของ Insight โดยผลิตภัณฑ์ในด้านของ Insight เนี่ยเราจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรกผลิตภัณฑ์จากตัวแรกที่ชื่อว่า Aptar ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ท่านทำเรื่องของ Deep Monitoring Deep Analytics ในเทอมของ Infrastructure ทำให้ท่านรับรู้ได้ว่า Infrastructure ของท่านใช้งานแบบใด มีอะไรที่มีความเสี่ยง มีความผิดปกติอยู่บ้างหรือเปล่า ก็จะเหมาะในเรื่องของการทำ forecast ทำ trend analysis analytics ในเทอมของ Infra การใช้งานเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Insight Data Insight ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ monitor ลึกลงไปในข้อมูลที่ท่านใช้งาน ว่าข้อมูลชิ้นนั้นที่ท่านใช้งานมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของ end user มี malware อยู่บ้างหรือเปล่า มีการใช้ข้อมูลที่ไม่จำเป็นต่อองค์กรบ้างหรือเปล่า ที่จะทำให้ท่านสามารถ monitor mitigate เรื่องของ risk ลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นภายในองค์กรทำให้ท่านมี visibility และกำหนด actionable ได้ในอนาคต นี่คือเรื่องที่ 2สำหรับ NIST หรือว่า Cyber Security Framework นะครับ เรื่องที่ 3 สิ่งที่ Veritas ทำได้ หนีไม่พ้นครับ เรามี backup แล้ว เรามี Detect แล้ว ก็ต้องพูดถึงเรื่องของ Recover นะครับ ใน Net Backup เราบอกว่า Net Backup เพิ่มความสามารถในเรื่องของ Resilient Resilient ถ้าคำไทยง่ายๆครับ ยืดหยุ่นครับ ยืดหยุ่น ท่านใช้ง่าย ท่านสามารถเอาไป recovery ได้หลากหลายที่นะครับ ท่านมี tool ที่ช่วยทำให้ท่าน recovery ได้ง่ายขึ้น ด้วยในรูปแบบที่เป็น automation ในรูปแบบที่เป็น orchestration กำหนด workflow ได้นั่นเองว่าง่ายๆท่านสามารถ recovery ได้ทุก recovery point ที่ท่านต้องการนะครับ ท่านสามารถมีโซลูชันในเรื่องของการทำ test หรือ validate ก่อนว่าข้อมูลชิ้นนี้ recovery ได้จริงไหมนะครับนะฮะซึ่งอันนี้เป็น key หลักในเรื่องที่จะทำให้ท่านปลอดภัย หรือว่ากู้คืนข้อมูล หลังจากที่ท่านโดน ransomware attack แล้ว ถ้าสรุปง่ายๆ ผมขออนุญาตมาที่หน้านี้ ความที่เราบอกว่า resiliency สำหรับเรื่องของการ recover มันต้องมีความยืดหยุ่นอะไรบ้าง capability หลักๆของ Net Backup ก็คือ มีความสามารถในเรื่องของการทำ continuous data protection Data ที่ท่าน backup ไว้จะเป็น near zero recovery point นะครับ ท่านสามารถ recovery ข้อมูลกลับมาได้ใกล้จุดที่ท่านโดน attack มากที่สุด นั่นคือเรื่องที่ 1 ท่านสามารถ improve เรื่องของความเร็วในการ recovery ต้องยอมรับครับว่าทุกท่านเมื่อโดน ransomware attack อยากได้ข้อมูลกลับมารวดเร็วที่สุด ใน Veritas ก็จะมีความสามารถที่ชื่อว่า Instant Recovery หรือว่า Instant Access สำหรับ VMware และ Virtualization หรือว่า SQL เข้ามา ที่จะช่วยทำให้ท่าน Recovery ได้เร็วยิ่งขึ้น นอกเหนือไปจากนั้น ท่านสามารถ Recovery จากหลากหลายที่ไม่ว่าจะเป็น On-Prem หรือ On Cloud สำหรับบางท่านที่อาจจะกังวลว่าอ้าวใน environment ของผมไม่ได้มีเฉพาะบน On-Prem หรือ On Cloud เท่านั้น ผมยังมี traditional ผมอยากได้ solution ที่เป็น bare metal เพราะหลังจาก ransomware attack นั่นหมายความว่าผมต้องล้างเครื่องใหม่ bare metal ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบ ที่ทำให้ท่านสามารถกู้คืนข้อมูลได้กลับมาทั้งหมดทั้งเซิร์ฟเวอร์เลย รวมถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะท่านอยาก recovery ในโหมดที่เป็นแบบโหมด traditional แบบปกติ ท่านก็สามารถทำได้ นี่คือความสามารถที่ Veritas provide ให้ในเทอมที่เป็นเรื่องของ resilient เรามีความสามารถให้ท่าน backup ได้อย่างมั่นใจ backup ได้อย่างรวดเร็วนะครับ มี visibility ในการบริหารจัดการข้อมูลที่ backup หรือว่าจะ recovery อะไรก็แล้วแต่ มีโซลูชันในเรื่องของการทำ detect และสุดท้าย recovery ได้ยืดหยุ่น ซึ่งแทบจะเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในโลกนี้ที่ provide ความยืดหยุ่นให้กับทุกท่าน ที่ match กับ environment ที่ท่านมีไม่ว่าจะเป็น Edge Core หรือว่า Cloud NetBackup เวอร์ชัน9 เรายังมีความสามารถที่หลากหลายเพิ่มขึ้นทำให้ทุกท่านไม่ต้องมานั่งกังวลว่าวันนี้ infra ของผมเนี่ยอยู่ที่ on premise ผู้บริหารของผมบอกว่าอนาคตผมจะไป cloud แล้ว ผมกำลังจะไป workload ใหม่ๆ แล้ว ผมจะต้องจัดหา backup solution ใหม่หรือเปล่า NetBackup 9 เป็นโซลูชันที่มีความ flexible อย่างมาก เหมาะกับ Enterprise องค์กรอย่างมหาศาล เพราะว่าเรามี flexible choice ในเรื่องของการ deployment การใช้งานหรือว่าเรื่องของการบริหารจัดการ หน้านี้เป็นหน้าสไลด์ง่ายๆ ตัวอย่างง่ายๆ ที่ท่านสามารถจะเห็นได้ว่า NetBackup 9 สามารถ deploy ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Database Oracle SAP DB2 SQL หรืออะไรก็แล้วแต่ผม deploy ได้หมด Virtualization ทุกยี่ห้อผม support หมดนะครับ หรือแม้กระทั่ง Cloud Traditional Infra สาขา Data Center หลัก Support ทั้งหมดนะครับ มาใน NetBackup เวอร์ชัน9 สำหรับใน NetBackup เวอร์ชัน9 สำหรับเรื่องของ Cloud ซึ่งเป็น Key Topic หลักในยุคใหม่ของการ Backup Solution นี้ ทุกคนจะพูดถึงเรื่องของการ Backup กับ Cloud สำหรับ NetBackup เวอร์ชัน9 เราสามารถทำได้ 3 ด้านครับ เรื่องแรกคือ Backup เอาไปเก็บไว้บน Cloud เรื่องที่ 2 เราสามารถ Backup ภายใน Cloud ได้ และเรื่องสุดท้ายเราสามารถทำ Disaster Recovery ไปยัง Cloud ได้นะครับ ผมย่อยไปทีละเรื่องแล้วกันสำหรับ Backup ไปบน Cloud สำหรับลูกค้าที่มองหาโซลูชันในการเก็บข้อมูลไว้บน Cloud ดั้งเดิมแล้ว NetBackup ก็จะมีความสามารถที่สามารถเอาข้อมูลไปเก็บไว้บน Cloud ได้อยู่แล้วนะครับ ใน NetBackup เวอร์ชัน9 เรา improve มากขึ้น สามารถรองรับได้มากขึ้น เป็นหลากหลายเพตาไบต์ท่านสามารถเชื่อมได้หลากหลาย Cloud มากขึ้นนะครับ flexible มากขึ้น ใน NetBackup เวอร์ชัน9 ท่านสามารถ Backup directly ไปยัง Cloud ได้โดยตรงเลย นี่คือความสามารถที่มีในเรื่องของ Backup to Cloud เรื่องที่ 2 ในโหมดที่เป็น Backup in the Cloud นะครับ NetBackup 9 ได้ถูกบรรจุรวมอยู่ใน Marketplace ของ Azure และ Amazon เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่มี Workload อยู่บน Cloud ท่านสามารถ adopt ใช้ deploy จาก Marketplace ที่อยู่บน Azure หรือ AWS ได้เลยทันที นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 รูปแบบในการ Backup สามารถเลือกได้ 2 โหมดครับ เป็น Lightweight Backup หรือว่า Integration กับการทำ Snapshot หรือว่าเป็น traditional way ที่เรียกว่าติดตั้ง Agent เพื่อทำ Backup ก็ทำได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ 3 Support กับ Cloud Government นะครับ ที่อาจจะเป็นพวก AWS Government Cloud หรือว่า Azure Government Cloud ผมมีภาพตัวอย่างง่ายๆครับสำหรับเรื่องของการ adopt ใช้ Data Protection ที่อยู่ใน Cloud จากในตัวอย่างท่านจะเห็นว่าท่านสามารถ deploy ได้ 2 โหมด โหมดแรกก็จะเป็นในโหมดที่เป็น snapshot based หรือติดตั้ง agent ก็ได้นะครับ ซึ่งท่านสามารถดึง capability ที่ Cloud provide ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น storage ที่อยู่บน Cloud อาจจะเป็น Block Storage หรือ Object Storage เพื่อทำให้ท่านบริหารจัดการการเก็บข้อมูล Backup ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดมากขึ้นนะครับ นี่คือข้อเด่นของ Cloud นะครับ และเรื่องสุดท้ายแล้วครับสำหรับ Cloud การ flexible deployment ไม่พูดไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ disaster recovery ความสามารถเรื่องของการทำ Disaster Recovery จาก Backup เป็นที่ทราบครับ ในหลาย ๆ องค์กรก็จะทราบว่า Backup สามารถทำ Disaster Recovery จากการ Backup ได้อยู่แล้ว แต่อาจจะเป็นแค่การ Backup และ Restore ซึ่งยังต้องพึ่งพา Human ซึ่งมีความซับซ้อนและความยุ่งยากพอสมควร ใน Veritas NetBackup เวอร์ชัน9 เรา bundle ความสามารถนี้เพื่อช่วยทำให้ท่าน Recovery ได้ง่ายขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น เป็น Automation มากขึ้นนะครับ มั่นใจได้มากขึ้น ทำให้ท่านมีความยืดหยุ่น ท่านจะมี Data Center ที่ 1 Data Center ที่ 2 หรือมี Cloud Data Center ท่านสามารถยืดหยุ่นเลือกได้เลยว่าวันนี้ท่านจะ Recovery ที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ตัวอย่างง่ายๆ สิ่งที่ Veritas Support เรา Support เรื่องของการ Recovery จาก On-Premise จาก VMware Hyper-V หรือแม้กระทั่ง Physical ขึ้นไปอยู่บน Cloud ได้ทุกๆ Recovery Time และ Recovery Point ที่ทุกท่านคาดหวังจากการทำ Backup and Recovery ได้หมดเลยนะครับ ด้วย Orchestrate Tool ด้วย Automation Tool นี่ key หลัก key เด่นของ NetBackup กับพวก Public Cloud แต่ไม่พูดไม่ได้ครับสำหรับบ้านเราในยุคที่ Virtualization หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งของ Cloud Platform นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Virtualization หลายท่านอาจจะถามว่า NetBackup มีอะไรใหม่กับกลุ่มที่เป็น Virtualization ที่อยู่บน On-Premise บ้าง ต้องเรียนว่าอย่างนี้ นี่คือ key หลัก key ใหญ่ key สำคัญที่ทำให้เราเป็น Enterprise Grade Backup สำหรับทุกๆ องค์กรเลย คือเราเป็น King ของ Virtualization หลายคนจะรู้จักว่า Veritas สามารถ Backup Virtualization อย่างเช่น VMware ได้ Hyper-V ได้ Azure Stack ได้ หรือแม้กระทั่ง Nutanix Platform เราสามารถ Backup ได้หมดครับ ด้วยในรูปแบบที่เป็น Agentless ในวันนี้จริงๆ ไม่ใช่ในวันนี้นะฮะจริงๆ ใน NetBackup เรา support มากกว่านั้นอีก เรา support ตั้งแต่พวก Red Hat Virtualization หรือแม้กระทั่ง Docker Container Kubernetes OpenShift เรา support หมด หรือแม้กระทั่ง OpenStack support ในรูปแบบที่เป็น Agentless Backup ในเวอร์ชัน9 ความสามารถหลักที่เราเพิ่ม include เข้ามาก็จะเป็นเรื่องของ Docker Kubernetes รวมถึง OpenStack key หลักที่เรา provide ให้สำหรับ OpenStack ให้ดูสรุปง่ายๆเลยครับ สรุปง่ายๆ เยอะแยะมากมาย ข้อที่ 1 key หลักสำคัญเป็น Agentless Backup นะครับ เป็น Agentless Backup ท่านสามารถ deploy ได้ในโหมดที่เป็น Multi Availability Zone ของ OpenStack ก็ได้ ทำ Granular Recovery ได้ก็ได้ ทำ Integration กับพวก Snapshot ก็ได้ ทำ Backup ในโหมดเรื่องของการทำ Granular Recovery ก็ได้ เยอะแยะมากมายครับ ใครสนใจเรียนถามทีหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นกับทาง yip in tsoi หรือ Veritas ก็ได้นะครับ สรุปง่ายๆสำหรับในเทอมของ OpenStack สิ่งที่ Veritas provide ให้ Protect OpenStack ได้ทุกที่นะครับ Granular Recovery ทำ end to end เรื่องของการ backup ได้ทุกรูปแบบ Traditional ก็ได้ เป็น Agentless ก็ได้ Snapshot ก็ได้นะครับ Integrate กับ OpenStack Native ทำให้ผู้ใช้งาน OpenStack รู้สึกว่าเป็น Seamless ในเรื่องของการทำ Backup และสุดท้าย Self Service ในการใช้งาน ผู้ใช้งาน OpenStack สามารถ Self Service Backup และ Recovery ได้ด้วยตัวเอง นี่คือความสามารถหลักๆใน NetBackup เวอร์ชัน9 ครับ เอาละครับสำหรับคำถามที่ว่า NetBackup เวอร์ชัน9 มีความสามารถใหม่เพียงแต่ซอฟต์แวร์เท่านั้นเหรอ ก็ไม่จริงซะทีเดียวนะครับ ใน NetBackup เวอร์ชัน9 ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราเพิ่มเข้ามาที่ชื่อว่า Flex Scale Flex Scale คืออะไร มันมีหน้าตาแบบไหน ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ Flex Scale ก็จะเป็นอุปกรณ์ Appliance รูปแบบใหม่ที่ Veritas ได้นำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านสามารถเอาไป adopt ใช้ในองค์กรได้หลากหลายมากขึ้น ท่านสามารถเลือกได้มากขึ้น อย่างในตัวอย่างผลิตภัณฑ์ ในหน้าจอที่ท่านอาจจะได้เห็นนะครับ ก็จะเป็น Product ของ NetBackup Appliance Family ที่เรามีให้ ซึ่ง Appliance Family ที่ Veritas provide ให้เนี่ยมีหลากหลายโมเดลครับ ไม่ว่าจะเป็น Virtualization Appliance ที่เป็นโหมด Virtualization Appliance ที่เป็นโหมด Physical Appliance ที่มีความสามารถที่เป็น เหมือนคอนเทนเนอร์เป็น Docker ข้างในที่เราเรียกว่า Flex Appliance รวมถึง Appliance ที่เป็น Storage ที่เอาไว้เก็บข้อมูลที่เป็น long term retention เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้ แล้ว Flex Scale คืออะไร Flex Scale คือโมเดลของ Appliance ที่เป็นโมเดลใหม่นะครับ ผมให้ดูภาพเต็มเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นโมเดลของ Backup Appliance ที่มาในรูปแบบที่เป็น Hyper Converged Platform Benefit ที่ท่านจะได้ก็คือ มันจะช่วยทำให้ท่านบริหารจัดการได้ง่ายยิ่งขึ้น มาในรูปแบบที่เป็น Scale Out Architecture วันนี้ท่านอยากได้ Performance เพิ่มขึ้น และอยากได้ Storage เพิ่มขึ้น ท่าน just แค่เติมโหนดเพิ่มขึ้น สามารถ deliver เรื่องของ Performance Backup ได้อย่างดียิ่งขึ้น Drive throughput ได้มากขึ้นมากกว่า traditional appliance แบบเดิม แล้วมันเหมาะกับ environment แบบไหนล่ะครับ ง่ายๆเลยครับสำหรับในยุคปัจจุบันที่เรามาในยุคที่เป็น cloud base ทุกท่าน from infra ที่เป็น virtualization เปรียบเสมือนท่านกำลังทำ cloud infrastructure ในบางครั้งท่านอยากได้ solution ที่เป็น data protection ที่พร้อมในเรื่องของการ scale ได้ในอนาคตอย่างรวดเร็ว Flex Scale จะเป็นอีกหนึ่ง solution ของ Appliance ที่เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้อย่างดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเน้นย้ำ ตอกย้ำความมั่นใจ ว่าทำไม NetBackup ยังสำคัญ และยังเป็นที่เชื่อมั่นของทุกองค์กรทั่วโลกนะครับ NetBackup ได้รับความนิยมจากทุกองค์กรทั่วโลกมี User ที่ใช้งานมากกว่า 9 ล้าน User นะครับ นะฮะ มีข้อมูลที่ถูก protect ด้วย NetBackup มากกว่า 360 เพตาไบต์ นะครับ สามารถ deploy ได้ทุกที่ ไม่ว่า Infra ของท่านจะอยู่ที่ใด นะครับ ท่านสามารถมั่นใจได้เลยว่า ข้อมูลในองค์กรของท่านสามารถ protect ได้อย่างสม่ำเสมอ และ recovery กลับคืนมาได้อย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกัน และปลอดภัยด้วย นี่คือทั้งหมด สำหรับ NetBackup เวอร์ชัน9 ครับ ในวันนี้ต้องขอบพระคุณจริงๆสำหรับใครที่อยากจะติดตามเรียนเชิญในคลิปหน้า หรือในวันถัดไปครับ บริษัทจะและ yip in tsoi จะออก โซลูชันแบบนี้มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณครับ
บริษัท yip in tsoi จำกัด ผู้นำการให้บริการโซลูชันเทคโนโลยีครบวงจร เน้นความเชี่ยวชาญในทุกเรื่องที่ลูกค้าต้องการ เป็น The Total IT Solutions Provider ดูแลตั้งแต่การจัดหาฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมถึงบริการคลาวด์เพื่อดำเนินการติดตั้งระบบ และบำรุงรักษา โดย yip in tsoi มีทีมงานผู้ชำนาญการจำนวนมาก ที่คอยให้บริการลูกค้าเป็น Service Delivery ที่พร้อมพัฒนาระบบ IT ให้กับองค์กรทุกภาคส่วน